วันนี้ครูจะมาสอนต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ใครรู้บ้างว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน
ก็ครั้งที่แล้วคุณครูได้พูดถึงประวัติศาสตร์การเมืองในประเทศไทยไงครับ น่าปวดหัวมากเลยทีเดียว ว่าแต่อาทิตย์นี้
คุณครูคะก็วันนี้คุณครูบอกจะมาสอนเกี่ยวกับ AEC ไม่ใช่เหรอคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ วันนี้ครูจะมาพูดถึงเรื่อง AEC กันนะคะ มีใครได้ไปลองเปิดหาข้อมูลกันมาบ้างว่า AEC เนี่ยคืออะไร ทำไมในปัจจุบันนี้ถึงได้มีคำว่า AEC กระจายไปทุกหนทุกแห่งเลย ไม่ว่าจะเป็นห้องเรียน ห้องประชุม หรือแม้กระทั่งบนโต๊ะอาหาร ทำไมถึงเป็นที่น่าสนใจมากขนาดนั้น AEC ย่อมาจากคำว่า Asian Economic Community คือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในทวีปเอเชีย ซึ่งมีสมาชิกอยู่ 10 ประเทศคือ ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย Singapore ไทย บรูไน เวียดนาม ลาว พม่า และกัมพูชา ในครั้งนี้ประเทศ Singapore ของเราได้มีหน้าที่เป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและเรื่องของสุขภาพอีกด้วย การประชุม AEC จะส่งผลให้อาเซียนกลายเป็นเขตการผลิตเดียว ตลาดเดียว นั่นหมายถึงการโยกย้ายปัจจัยการผลิตสินค้าและบริการ การลงทุน แรงงาน รวมถึงเงินทุนนั้นจากประเทศหนึ่งไปยังอีกประเทศหนึ่งอย่างเสรี เสมือนเป็นประเทศนั้นเองค่ะ นักเรียนก็พอจะรู้จัก AEC กันอย่างคร่าวๆแล้วนะคะ นักเรียนคนไหนมีคำถามอีกหรือเปล่า
คุณครูครับ แล้วแบบนี้ประเทศเราจะมีผลกระทบอะไรไหมอะครับ
ก่อนที่เราจะรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศของเราบ้าง เราควรที่จะทราบก่อนว่าประเทศ Singapore ของเรานั้นมีอะไรบ้าง คุณครูคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปดูเองค่ะ สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศของเราที่น่าสนใจก็มี เมืองไชน่าทาวน์ ลิตเติ้ลอินเดีย คัมปงกีลาม ยูนิเวอร์แซลสตูดิโอ สวนนกจูร่ง สวนสัตว์ไนท์ซาฟารี โลกใต้ท้องทะเลอยู่ที่เกาะเซนโตซา ไนท์ทัวร์ ฮาวพาวิลล่า ซีนิมาเนีย ศูนย์วิทยาศาสตร์ Singapore
นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวแล้ว ประเทศของเราที่มีทะเลล้อมรอบ ก็จะมีท่าเรือพาณิชย์ขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นหนึ่งในเรื่องการขนส่งทางน้ำระหว่างประเทศมากที่สุดในโลก
เก่งมาก ปรบมือให้เพื่อนๆหน่อยจ้า แล้วรู้ไหมว่าจากการที่ประเทศ Singapore มีลักษณะภูมิประเทศที่เป็นเกาะทำให้ท่าเรือที่หนูบอกมานั้นมีบทบาทต่อเศรษฐกิจของประเทศเราในการรองรับสินค้าขาเข้าเพิ่มขึ้นต่อเนื่องมาจากปี 2541 ยังไม่หมดแค่นี้นะจ๊ะ ประเทศของเรายังเป็นศูนย์กลางด้านการเงินแห่งหนึ่งของโลก ซึ่งมีมูลค่าสูงเป็นอันดับ 4 รองจากประเทศมหาอำนาจอย่างเช่น ลอนดอน นิวยอร์ก โตเกียว รวมทั้งเรายังมีทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญที่สุดของเราก็คือ ประชากรชาว Singapore ของเราทั้งหมดไงล่ะคะ รวมทั้งพวกหนูด้วย ว้าว นอกจากนี้วัฒนธรรมก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามในการทำธุรกิจ นามบัตรถือเป็นสิ่งสำคัญในการแนะนำตัว เพื่อแสดงถึงความเคารพ เวลายื่นนามบัตรควรยื่นโดยใช้ทั้งสองมือ การรับนามบัตรของฝ่ายตรงข้ามควรใช้เวลาสัก 2-3 วินาทีเพื่อดูรายละเอียด การแต่งตัวผู้ชายควรใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวและเนคไทในการติดต่อธุรกิจ สำหรับผู้หญิงใส่สูทหรือใส่ชุดที่เป็นทางการเช่นกัน การให้ของขวัญเจ้าหน้าที่รัฐควรเป็นไวน์หรือกระเช้าผลไม้ คนส่วนใหญ่จะไม่พูดคำว่าไม่เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงข้อขัดแย้ง การให้ของเจ้าหน้าที่ไม่ควรเป็นเงิน ขณะที่พูดคุยกับคู่ค้าไม่ควรนั่งไขว่ห้าง นักเรียนคงเข้าใจแล้วนะคะว่าระหว่าง do and don't ในการปฏิบัติเราควรทำอย่างไร เราก็ได้รู้แล้วนะคะว่าวัฒนธรรมทางธุรกิจมีความสำคัญมากขนาดไหนในการดำเนินธุรกิจในประเทศของเรา ต่อจากนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันว่า AEC จะเข้ามามีบทบาทอะไรบ้าง จะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมและมากน้อยเพียงใด เรามาดูวัตถุประสงค์ของ AEC กันก่อนดีกว่าค่ะ AEC มีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการโยกย้ายปัจจัยการผลิตสินค้าและบริการ การลงทุน แรงงาน รวมถึงเงินทุนจากประเทศหนึ่งไปยังอีกประเทศหนึ่งได้อย่างเสรี มาดูกันว่าประเทศ Singapore ของเราได้รับผลกระทบอะไรบ้าง ประเทศ Singapore มีทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพมีทักษะสูง การเปิดประเทศนั้นจะส่งผลให้ทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพของ Singapore มีทางเลือกในการหางานได้มากขึ้น และมีโอกาสที่จะไปประสบความสำเร็จในต่างประเทศ ประเทศที่กำลังพัฒนา มีโอกาสเติบโต อาจมีนักลงทุนจ้างมาทำงาน หรือโดนซื้อตัวมาจากบริษัทเดิม โดยมีค่าตอบแทนสูงกว่า นี่ก็เป็นปัญหาที่ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวสำหรับประเทศของเรา แต่ในทางกลับกัน การเปิดประเทศก็สร้างผลดีให้เราเช่นกัน คือเราจะได้แรงงานจากต่างประเทศเข้ามามากมาย ทำให้ผู้ประกอบการภายในประเทศได้เลือกแรงงานที่มีคุณภาพและราคาถูกลง
คุณครูครับ คนในประเทศเราก็มีน้อยอยู่แล้ว ถ้าโดนซื้อตัวไปกันหมด แล้วเราจะเหลืออะไรล่ะครับคุณครู
เป็นคำถามที่ดีมาก นักเรียนอย่าลืมสิคะว่า การเปิดประเทศนั้นไม่ใช่เราเปิดอยู่ประเทศเดียว ยังมีอีกตั้ง9ประเทศที่เขาอยากมาทำงานในบ้านเราเหมือนกัน เมื่อแรงงานเราถูกดึงออกไป ในทางกลับกันก็คือ แรงงานจากภายนอกประเทศก็อยากมามีส่วนร่วมในการทำงานในประเทศเราเช่นกัน เพราะประเทศเรามีค่าครองชีพที่สูงที่สุดในอาเซียน ดังนั้นจึงมีแรงงานมากมายที่อยากเข้ามากอบโกยรายได้ที่มากกว่าเดิมในประเทศของตัวเอง เดินทางมาทำงานที่ประเทศเรา จึงทำให้มีแรงงานหลากหลายประเภทมากขึ้น และทำให้นักธุรกิจมีตัวเลือกในการว่าจ้างงานมากขึ้นด้วยไงล่ะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เขาก็จะไปจ้างคนต่างประเทศหมดสิคะ ทั้งค่าแรงถูก ทั้งมีคุณภาพ ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆ หนูเรียนจบไป หนูจะหาทำงานได้ยังไงล่ะคะคุณครู เห็นด้วย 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 ดังนั้นนักเรียนก็ต้องตั้งใจเรียนให้มากขึ้นนะคะ เพื่อจะได้มีความรู้ความสามารถไปสู้กับคนอื่นได้ พวกเราจะตั้งใจเรียนแล้วค่ะคุณครู